สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจนอยู่ที่ลาดพร้าว130นะคะ และวันนี้นะคะเจนก็อยู่ที่โอชะซูชิ Japanese Restaurant and Bar นะคะอยู่ที่ลาดพร้าว130เรานี่เองนะคะ ร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่ด้านหน้าปากซอยเลยนะคะอยู่ติดกับถนนสายหลักลาดพร้าวนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็เลือกเมนูกันก่อนเลยนะคะ มีทั้งเครื่องดื่มนะคะแล้วก็ซูชินะคะแถมยังมีเมนูสเต็กด้วยนะคะเพื่อนๆ เรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวนะคะได้รับประทานอาหารหลากหลายเมนูมากๆเลยนะไม่ได้มีเฉพาะซูชินะคะเพื่อนๆลองมาดูกันได้เลยค่ะ เรามาลองเมนูแรกกันเลยนะคะ แซลมอนนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เนื้อแซลมอนนะคะสีสวยมากแล้วก็สดมากๆด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอชาเขียวก่อนนะเอ้ยเอา เทน้ำ
บรรยากาศในร้านนะคะก็ ร้านจะอยู่ติดถนนนะคะถนนลาดพร้าวนะคะเป็นถนนสายหลักเลยนะคะและเสียงก็จะดังนิดนึงนะคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะเพราะว่าเราเน้นทานของอร่อยนะคะแล้วก็บรรยากาศมันได้นะคะเพื่อนๆ และตอนนี้นะคะเมนูที่เราสั่งนะคะก็มาแล้วนะคะ
ของเขา
สำหรับวันนี้นะคะก็ไม่ได้หิวอะไรมากมายนะคะก็เลยสั่งแค่เมนูเบาๆนะคะเพราะว่า อยากจะมา ลองนะคะอยากจะมานั่งชิลนะคะเพื่อกินบรรยากาศเพียงเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ สำหรับรสชาติอาหารนะคะก็โอเคเลยค่ะรสชาติอร่อยนะคะแถมบรรยากาศดีนะคะถึงแม้จะมีเสียงรถผ่านไปผ่านมานะคะแต่ก็จะมีเพลงเปิดคอเบาๆให้เรา ฟังนะคะเพลิดเพลินไปกับการทานอาหารอร่อยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็มาได้เลยนะคะที่นี่เลย โอชะซูชินะคะ สำหรับวันนี้นะคะเจนต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้ามีร้านไหนที่อร่อยแล้วก็น่าสนใจยังไงนะคะ เดี๋ยวเจนก็จะมารีวิวแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเจนให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ
Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better.